สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมกับวันที่ 12 กินอย่างไรให้สุขภาพดีแคลอรี่ต่ำแถมไม่อ้วนนะคะ กินอย่างไรของป้าก็คือกินเหมือนเดิมค่ะ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายบ้างนะคะ ทานน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ และที่สำคัญ อาหารของป้าจะเน้นการลดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จำกัดปริมาณแคลอรี่ให้น้อยกว่าที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงพลังงานสะสมไปใช้นะคะทำให้เราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่ลดลงหรือว่าผอมลงนั่นเองค่ะ จะอ้วนหรือจะผอมก็อยู่ที่วินัยการรับประทานของป้านี่นะคะ วันที่ 30 เรามารุ้นกันนะคะว่าน้ำหนักป้าเนี่ยลดหรือว่าเพิ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาหารมื้อเช้าป้าไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าต้องไปส่งคุณยายไปตามนัดที่คุณหมอนัดนะคะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้า เพราะฉะนั้นมื้อเช้าก็จะอยู่ที่ศูนย์อาหารของโรงพยาบาลค่ะ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะก็เป็นต้มเลือดหมูนะคะ ซึ่งป้าก็สั่งต้มเลือดหมูมาโดยที่ไม่เอาเครื่องในนะคะ มีหมูกับมีเลือดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่า1จาน ข้าวเปล่าก็จะทานแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็มี ขนมปัง มันม่วงอีก1ชิ้นเล็กๆนะคะ กาแฟอีก1ถ้วยนะคะ แคลอรี่หรือว่าพลังงานของมื้อนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 400 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ สำหรับมื้อเที่ยงเป็นอะไรเหรอคะสำหรับมื้อเที่ยงเป็นสเต็กปลากระพงค่ะ สำหรับจานนี้นะคะ พลังงานสูงมากๆเลย เพราะว่าปลากระพงเนี่ยเขาชุบแป้งแล้วก็นำลงทอดไม่แน่ใจว่าทอดด้วยเนยหรือว่าทอดด้วยน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้พลังงานสูงนะคะ น้ำสลัดก็เป็นน้ำสลัดครีมค่ะ มันบดนะคะ ตัวของมันเองก็100 กรัมเนี่ยมันก็จะมีแคลอรี่ที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 80 กว่าๆเท่านั้นเอง แต่เมื่อเขาปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เป็น100 กิโลแคลอรี่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในมื้อกลางวันเนี่ยแคลอรี่จะสูงมาก ป้าก็คิดว่ามองด้วยสายตาคร่าวๆจากประสบการณ์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 600 กิโลแคลอรี่ค่ะ มื้อเช้า มื้อกลางวันรวมกันนี่ก็เกือบ 1,000 กิโลแคลอรี่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมื้อเย็นเนี่ยป้าก็ต้องมาจำกัดจำนวนแคลอรี่ลงค่ะ เป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
มื้อเช้าวันนี้ของป้านะคะ เป็นต้มเลือดหมูข้าวเปล่าค่ะ แล้วก็มีขนมปัง มีกาแฟค่ะ เพราะว่าพาคุณยายมาหาหมอนะคะ ก็เลยทานยากนิดนึง ข้าวเปล่าก็คงจะทานแค่ครึ่งเดียวนะคะ เลือดหมูก็มีแต่เลือดกับหมูผักแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วพบกันมื้อเที่ยงค่ะ มื้อกลางวันนะคะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ก็ทานเป็นสเต็กปลากระพงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยส้มโอสักหนึ่งกลีบนะคะ นี่ค่ะ มื้อเย็นของป้าวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ เพราะว่าพาคุณยายไปหาหมอมาทั้งวันค่ะ กลับถึงบ้านก็5โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ทำง่ายๆของที่มีในบ้านนะคะ เป็นข้าวต้มเปล่า ผัดผักบุ้ง แล้วก็ยำ ไข่เค็มค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากข้าวต้มเปล่าง่ายๆกันนะคะ ค่ะ ป้าก็ตั้งน้ำนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ขยำขยำ เพื่อให้ข้าวต้มของป้ามีกลิ่นใบเตยนะคะ ป้าจะชอบค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ วันนี้เป็นข้าวหอมนะคะ เป็นข้าวเย็นที่มีอยู่ค่ะ ป้าก็จะต้มเขาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หอมมากๆค่ะ เอาละค่ะ ข้าวต้มของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็พักไว้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เมนูต่อไปก็คือยำไข่เค็มค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ไข่เค็ม1ลูกป้าก็หั่นเป็น6ชิ้นนะคะ ส่วนผสมของป้าก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ มะนาว บีบน้ำมะนาวนะคะ ก็ใส่น้ำตาลผสมหญ้าหวานไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาโลโซเดียมไปนิดนึง เพราะว่าไข่ลูกเดียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาแค่นี้ค่ะ เราก็มาซอยหอมซอยขิงนะคะ พริกใส่ลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่ขิงซอยค่ะ ป้าใส่แค่นี้ง่ายๆค่ะ ต้นหอมซอยอีกนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ป้าทานคนเดียวนะคะ ก็ราดลงไปที่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งกันค่ะ สำหรับผัดผักบุ้งนะคะ ป้าก็จะปรุงไปเลยค่ะ เป็นพริกกระเทียมนะคะ ก็รสชาติก็จะอ่อนนะคะ น้ำมันหอยสัก1ช้อนชาค่ะ สำหรับผัดผักบุ้งนะคะ พริกกระเทียมน้ำมันหอยแล้วนะคะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวค่ะ น้ำตาลหญ้าหวานสักนิดหน่อยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ประมาณ ป้าใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้อยมากค่ะ เดี๋ยวป้าจะใช้น้ำช่วยนะคะ จะใส่น้ำไปในผักบุ้งสักนิดหน่อยค่ะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แค่นี้ค่ะ นะคะ ใส่ลงไปได้เลย ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยมื้อเย็นแสนง่ายของป้านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วป้าก็จะบอกจำนวนพลังงานไว้ที่ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนค่ะ
มื้อเย็นของเราผ่านไปนะคะ ตบท้ายด้วยนี่ค่ะ ฝรั่ง1ผลนะคะ ฝรั่งเนี่ยค่ะประมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณสัก 43 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญเนี่ยค่ะเขามีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็แคลอรี่สูงพอสมควรนะคะ รวมๆกันแล้วใน 1 วันค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะของวันที่ 13 ค่ะ สวัสดีค่ะ ทานด้วยกันค่ะ